โรงเรียนบ้านโคกโตนดยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกโตนดตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียน มีคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐานการศึกษา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน บนพื้นฐานสังคมพหุวัฒนธรรม อัตลักษณ์ สุขภาพดีมีเงินออม เอกลักษณ์ โรงเรียนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีเขตบริการสามหมู่บ้านได้แก่ หมู่สามบ้านโคกโตนด หมู่เจ็ดบ้านแม่โอน และหมู่แปดบ้านบางโงแนแต ข้อมูลนักเรียนแยกเป็นนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน สองร้อยสอง คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน ข้อมูลบุคลากร แยกเป็นข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงาน สาม คน วิทยากรอิสลามศึกษา หก คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวน หนึ่ง คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน บริหารงานโดยนายบาระเฮงมูละ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกโตนด โรงเรียนบ้านโคกโตนดได้จัดเตรียมรับการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาตามองค์ประกอบดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การบริหารหลักสูตร โรงเรียนบ้านโคกโตนดได้มีการจัดประชุมบุคลากร เพื่อวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนดี สาม เอส ด้านนักเรียน Smart Student จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีโครงการที่สนับสนุนงานด้านนักเรียน โดยให้มีสุขภาพดี มีคุณธรรม มีผลสัมฤทธิ์ที่ดี มีทักษะการอ่านการเขียนและการคิดคำนวณ มีทักษะพื้นฐานด้านเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนดีเก่งและมีสุข สาม การออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ โดยมีครูคอยชี้แนะ เป็นการส่งเสริม ให้นักเรียนรู้จักคิดและทำงานเป็นทีม มีการบันทึกหลังสอนเป็นปัจจุบัน สี่ การวัดผลและประเมินผล โรงเรียนบ้านโคกโตนด มีคู่มือและระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา และดำเนินการตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัด และประเมินผลครบทุกกลุ่มสาระ ซึ่งแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการประเมินอย่างหลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับสภาพของผู้เรียนในแต่ละคน ห้า การออกแบบการพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารและการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดทำประเด็นท้าทาย พัฒนาการสอนของครู เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ ลงในแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานของครูทุกคน หก การนิเทศโดยใช้เครื่องมือการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนการนิเทศภายในสถานศึกษา มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศภายในที่หลากหลาย มีประสิทธิภาพและเป็นกัลยาณมิตร โรงเรียนมีแผนแนวทางการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี มีปฏิทินการทำ พี แอล ซี และมีการบันทึกข้อมูลของกลุ่มกิจกรรม ผ่านระบบ ไอ ซี ที ของโรงเรียน เจ็ด การมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานภายนอกในการส่งเสริมวิชาการ โรงเรียนมีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา มีการจัดแสดงผลงานทางวิชาการเปิดบ้านโคกโตนด เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เชิญวิทยากรภายนอกจากหน่วยงานต่างๆ มาให้ความรู้แก่นักเรียน เช่น เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และครูแดจากสถานีตำรวจอำเภอหนองจิก เป็นวิทยากรในการอบรม ให้ความรู้ห่างไกลยาเสพติด และไม่ส่งผลกระทบต่อสังคม แปด การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาตามที่กระทรวงประกาศใช้ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามมาตรฐานของสถานศึกษา และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เพื่อรายงานต้นสังกัดและหน่วยงาน รายงานผลการดำเนินงานด้านการบริหารงานบุคคล หนึ่ง การวางแผนอัตรากำลัง ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีการจัดทำข้อมูลอัตรากำลัง เพื่อเสนอหน่วยงานต้นสังกัดในทุกๆปี มีการออกคำสั่งมอบหมายงานในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรที่ครอบคลุมทั้งสี่ฝ่ายงาน สอง การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนดี สาม เอส ด้านครู ฝ่ายบริหารงานบุคคลมีการสนองนโยบายเขตพื้นที่ โดยมีการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรในทุกๆปี มีการส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองในทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน สาม การสรรหาบรรจุและแต่งตั้ง ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีการสรรหาและแต่งตั้งบุคคลมาทดแทนในตำแหน่งที่ขาด มีการจัดทำสัญญาจ้างและคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน สี่ การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ฝ่ายบริหารงานบุคคลมีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีโครงการพัฒนาบุคลากร ซึ่งอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปีในทุกๆปี เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองตามงานสอนหรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ห้า การจัดทำระบบ ดี พี เอ ในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลในระบบ ดี พี เอ ที่เป็นปัจจุบัน หก บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ ฝ่ายบริหารงานบุคคลมีการจัดทำทะเบียนประวัติ บันทึกความดีความชอบ บันทึกการลา บันทึกการได้รับจัดสรรเครื่องราช และข้อมูลด้านต่างๆของบุคลากรที่เป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง การวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณ โดยมีการประชุมครูเพื่อวางแผนการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี งบประมาณและจัดสรรงบประมาณในแต่ละโครงการที่คุณครูรับผิดชอบให้สอดคล้องกับกิจกรรมในแต่ละโครงการ เพื่อให้ได้ใช้เงินงบประมาณเป็นไปตามแผนการปฏิบัติราชการ สอง จัดทำทะเบียนคุมเงินประจำงวดและควบคุมการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามแผน สาม จัดทำฎีกาการเบิกจ่ายเงินตามงบประมาณและหมวดรายจ่ายอื่นๆ พร้อมตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร สี่ รายงานเงินคงเหลือประจำเดือน จัดทำเอกสารในระบบ อี จี พี ที่เป็นปัจจุบัน และทำรายการเบิกจ่ายพัสดุตามขั้นตอน โดยยึดกฎระเบียบของการบริหารงบประมาณอย่างเคร่งครัดดำเนินงานในฝ่ายบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียน ดี สาม เอส ด้านสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อรองรับการกระจายงานทุกฝ่ายงาน จัดทำโครงการให้ครอบคลุมด้านการบริหารสถานศึกษา มีการดำเนินการจัดการขยะ โดยมีโครงการส่งเสริมคุณธรรม เข้ามารองรับการดำเนินงานด้านความสะอาด มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดูแลความสะอาดตามเขตพื้นที่ ทั้งภายในและนอกรั้วโรงเรียน สภานักเรียนมีหน้าที่ตรวจสอบความสะอาดทุกวัน ตอนเช้า เที่ยง และเลิกเรียน สอง การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนมีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม มีระบบการตรวจสอบปรับปรุงซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคาร และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอยู่เสมอ สาม การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ โรงเรียนมีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยมีรายละเอียดดังนี้ จัดทำระบบข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดทำข้อมูลสิ่งก่อสร้างถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน พัฒนาระบบเครือข่ายเชื่อมโยงกับสำนักงานเขตพื้นที่ การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยี โดยมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สองห้อง สำหรับจัดการสอนและการฝึกอบรมทักษะทางด้านเทคโนโลยี สี่ การดูแลความปลอดภัยของสุขภาวะของนักเรียน มีโครงการอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ โดยจัดอาหารมื้อเที่ยงที่ครบตามหลักโภชนาการ เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรง มีโครงการอนามัยในโรงเรียนเพื่อรองรับการดูแลความปลอดภัยและสุขภาวะของนักเรียน โดยมีกิจกรรมการตรวจวัดไข้ ล้างมือก่อนเข้ามาในบริเวณโรงเรียน นักเรียนออกกำลังกายพร้อมกันหน้าเสาธงทุกเช้า หลังรับประทานอาหารเที่ยง แปรงฟันพร้อมกัน ดื่มนมตอนบ่าย ครูประจำชั้นบันทึกการตรวจสุขภาพนักเรียน ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ อีกทั้งได้เชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล มาตรวจ เอ ที เค ในช่วงโรคโควิดระบาด ให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้ความรู้การกำจัดลูกน้ำยุงลาย และมีการฉีดวัคซีนให้นักเรียน นอกจากนี้ได้ดำเนินการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีโครงการต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว เข้ามารองรับการดำเนินงานด้านยาเสพติด ปลุกจิตสำนึกให้ความรู้ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด เช่น จัดป้ายนิเทศเกี่ยวกับยาเสพติด เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด อบรมให้ความรู้ด้านยาเสพติดโดยมีครูแดเป็นวิทยากร ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลยาเสพติดและไม่ส่งผลกระทบปัญหาต่อสังคม ห้า การรับนักเรียน มีโครงการจัดทำสัมมโนและรับนักเรียน เข้ามารองรับการดำเนินงานด้านการรับนักเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบงานในโครงการ ดำเนินการคัดทรสิบสี่ เด็กที่มีอายุถึงเกณฑ์ ตามเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนทั้งสามหมู่บ้าน แจ้งหนังสือถึงผู้ปกครองให้ส่งบุตรหลานเข้าเรียน และดำเนินการรับนักเรียนตามระเบียบ และรายงานข้อมูลนักเรียนผ่านระบบ ดี เอ็ม ซี หก ความร่วมมือระหว่างชุมชนและหน่วยงานภายนอก ครูและบุคลากรในโรงเรียนให้ความร่วมมือระหว่างชุมชน เช่น ร่วมงานมงคล งานแสดงความเสียใจ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชน รวมทั้งให้การสนับสนุนแก่หน่วยงานภายนอก เจ็ด งานส่งเสริมกิจการนักเรียน หนึ่ง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียน จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อเก็บข้อมูลแล้วนำมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ส่งเสริมพัฒนาและช่วยเหลือนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนหรือทุนการศึกษา สอง โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการเลือกตั้งสภานักเรียน ดำเนินงานตามปฏิทินของสภานักเรียน และรายงานการประชุมสภานักเรียน เพื่อฝึกให้นักเรียนมีภาวะความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีการจัดการเรียนการสอนเปิดปิดประชุมกองตามขั้นตอนของกระบวนการทางลูกเสือ จัดกิจกรรมเข้าค่ายสำรองและสามัญ เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย บำเพ็ญประโยชน์ มีจิตอาสา มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ประเภทสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทเนตรนารีสามัญ ระดับเขตพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชยประเภทเนตรนารีสามัญ จากการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม จากการประกวดโรงเรียนต้นแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้โดยใช้แพลตฟอร์มเป็นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ด้านครูผู้สอน นายธีระสิทธิชัย ครูโรงเรียนบ้านโคกโตนด ได้รับเกียรติบัตรการบริหารจัดการโรงเรียนต้นแบบโดยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง นางปฏิเมาะชูเดช ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง จากการประกวดนวัตกรรมสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โครงงานเพิ่มศักยภาพครูให้มีสมรรถนะของครูยุคใหม่สำหรับการเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นายธีระสิทธิชัย ได้รับรางวัลครูต้นแบบในการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง จากกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎี หรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกโตนด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา และแนะนำด้วยไมตรีอันดี โรงเรียนบ้านโคกโตนด ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป